มาพบกับตุ๊กตาสาวชำเหนืออีกแล้วเนาะ มื้อนี้ตุ๊กจะพาอูไปเฮ็ดภารกิจ คือไปอันนั้น ไปเมืองซอน เมืองที่ตุ๊กไปเนี่ย ບ່ອນທີ່ຕຸກຈະໄປບໍ່ມີສັນຍານໂທລະສັບ <laughs> ບໍ່ມີສັນຍານອິນເຕີເນັດ.
ແມ່ນ ມີພໍ່ລຸງຜູ້ໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນຢູ່ອາເມລິກາ ແລ້ວເพิ่น
ອູ່ເລົ່າ
ເຫັນຄລິບອູ່ທີ່ອູ່ມາຊຳເໜືອຫັ້ນນະ ແລ້ວເພິ່ນมีเคสหนึ่งที่แบบ เป็นอีหยังวะ เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่ง เด็กน้อยผู้หญิง พ่อแม่เสียสติแล้วครอบครัวทุกข์ยากซี้นะ แล้วเพิ่นน่ะอยากให้น้องอู่หั้นไปช่วย โดยการที่แบบเพิ่นฝากเงินมาเนาะ 100 เหรียญ 100 เหรียญหั้นเอาไปช่วยนางเพียนหั้น แล้วกะไปช่วยนางเพียนหั้น แล้วกะแต่ว่าน้องอู่ก็สิเอาเงินหั้นไปช่วยเนาะกับตุกเนาะ แล้วเพิ่นฝากมา แม่น เพิ่นฝากมา 200 เหรียญ ละ 100 เหรียญหั้นละให้
นางเพียน
ให้นางเพียน ละอีก 100 เหรียญหั้นละ ให้อู่กับตุกหั้นเอาเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เมื่อกี้นี่ก็ไปเปลี่ยนน้ำมันรถ ไปใส่น้ำมันรถอันเดิมมาเนาะ
ไปเช็ครถ
ไปเช็ครถมา
เฮาไปนี่แม่นไระยะทางแม่นประมาณ 100 กิโล
100 กิโลจากซำเหนือไปเมืองซอนน่ะ ทางมันอีแม่ว่ายากอีหลี แล้วอู่กับตุกว่าสิเอารถจักรไปเองละ แม่เป็นห่วง
แม่เป็นห่วงก็เลยไปนำ
แม่ก็เลยไปนำ เพราะว่าหนทางมันไกล การที่แบบ 100 กิโลอยู่ภาคเหนือทุกคน มันจะใช้เวลาดนได้ขี่นะ เพราะว่าทางมันสิคดสิเคี้ยว แล้วก็ทางมันก็อีหยังวะ มันชันหั้นนะ มันบ่ได้คืออยู่ทางภาคใต้ มันจะเป็นทุ่งเพียงเนาะ ใช้เวลาการเดินทางก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงปลายหรือ 2 ชั่วโมง แต่ว่าสำหรับทางภาคเหนือก็คือใช้เวลาอยู่ 3 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมง แต่คันถ้าขี่รถบ่เก่งคือน้องอู่กับตุกนี่ก็คือจะใช้เวลาเป็น 6 ชั่วโมง
คืออีแม่ว่า
เพราะว่าต้องค่อยๆ ไปอีหลีเด้ เพราะว่าทางมันชัน แบบเฮาต้องเฮ็ดอีหยัง เฮาต้องเซฟตี้ตัวเองไว้ก่อน เซฟตัวเองไว้ก่อนหั้นนะ แล้วก็ต่างแบบว่าไปหลิ้นเมือง
ซอนเลย อันเมืองซอนแล้วเฮาก็สิไปบ้านโงน ไปหานางเพียนหั้น สัญญาณโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตมันบ่มี แม่น แต่สัญญาณโทรน่ะ น่าจะมีแต่ประมาณหลัก 9 บ่ แต่ว่าบางบ่อนซื่อๆ ที่มี
แม่น แม่น
นี่การเดินทางของเฮา
แม่น
แม่ เบิ่งอีแม่กำลังมัดเครื่อง
อีแม่ซื้อข้าวซอยไปต้อนเพิ่น
ซื้อข้าวซอยไปต้อนอันแม่เฒ่า
เออ ซื้อข้าวซอยไปต้อนแม่เฒ่า
ต้อนเอ็มเฒ่า
แม่น กะขอให้พวกเฮาสามคนเดินทางปลอดภัยเนาะ หนาวอีหลีเว้ย น้องอู่นุ่งเสื้อตัวนี้ 3 มื้อแล้วยังบ่ได้ซัก แต่แบบ
เบิ่งอีแม่
ขอไปเมืองซอนมาก่อนแล้วสิมาซักเครื่องสองโตที่นุ่งทางในนี้ให้มันหมดเนาะ นี่ อันนี้แม่นเสื้อกันหนาวสองโตเลยทางใน
ตุกยังบ่ได้นุ่ง
แล้วก็ใส่อันนี้
ใส่ผ้าพันคอ โอ้ ได้ใส่ที่แท้แล้วเนาะวันนี้ ผ้าพันคอ
โอ้ อยู่บ้านก็ใส่ได้
ผ้าพันคอนี่แม่นตุกถักเด้
เออ มีอ้ายเปอยู่ประเทศไทยเนาะ เพิ่นจ้างให้ตุกถักแล้วเอามาให้อู่เป็นของขวัญวันเกิดว่าซั่น ขอบใจหลายๆ เด้อ แบบแต่ว่าใส่แต่ตอนอู่อยู่บ้านอู่ก็ใส่อยู่ แต่ว่ามันบ่หนาวแฮงก็เลยบ่ได้ใส่ แต่ว่ามาซำเหนือนี่ใส่สองเทื่อแล้วเนาะ ใส่สองสามเทื่อแล้ว
บาย นี่ก็มาฮอดอันระยะครึ่งทางแล้ว อู้ น้ำหมอก ป่าหมอกเลย ไปเมืองซอนนั่นนี่ อู้ รู้สึกนะเด้อ น้ำหมอกหลายปานนี้
บ่เคยเห็นจักเทื่อ หนาว
บ่เห็นทางเลย
แม่น
อีกอัน 43 กิโลฮอดผาถี่
ອີກໄລຍະອີກປະມານ 70 กิโลຮອດອັນນັ້ນເນາະ.
ເອີ
ມື່ນຫວາ?
ເອີ ບໍ່ເຫັນທາງເລີຍເນາະ. ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ນະ ຕຸກພາອູຂ້າມມາຮອດອັນຜາຖີແລ້ວເນາະ ຍັງອີກຫັ້ນ 55 ກິໂລ 55 ກິໂລແມັດຈະຮອດອັນເມືອງສອນ. ເສັ້ນທາງເຮົາກໍຄົດລ້ຽວ ຕຸກມາແຕ່ພຸ້ນ ມາແຕ່ພຸ້ນນະ. ດຽວນີ້ມັນຈະແຍກຢູ່ບ່ອນນີ້ເນາະ ແຍກທາງນັ້ນຂຶ້ນເມືອງ ເມືອງຂວາມືມັນຈະໄປຜາຖີ ທາງພາກນີ້ ທາງພາກນີ້ຈະໄປອັນເມືອງສອນເນາະ. ມາຮອດນີ້ທາງປູຢາງ ຫຼືວ່າທາງຢາງໝົດ ມາຮອດນີ້ຈະແມ່ນອັນທາງດິນແດງ ແລ້ວໄປຮອດເມືອງສອນພຸ້ນ ຍັງອັນໄລຍະເວລາຂີ່ລົດອີກປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງ ຫຼື 3 ຊົ່ວໂມງ ໜ້າຈະຮອດເມືອງສອນ. ອັນໄລຍະທາງກໍປະມານ 55 ກິໂລແມັດຮອດ. ດຽວນີ້ກໍໜາວ ຜ່ານອັນທະເລໝອກມາສອງສາມພູ ສອງສາມພູ ທະເລໝອກຈົນແບບບໍ່ເຫັນທາງເລີຍ. ຂີ່ມາຕ້ອງຄ່ອຍໆມາ ເພາະວ່າໝອກຫຼາຍແຮງ ໝອກຫຼາຍແຮງຈົນອັນເສັ້ນທາງຫັ້ນປຽກ ເສັ້ນທາງຫັ້ນປຽກອື່ນໝົດ. ຕຸກກໍມາພັກຜ່ອນເຊົາໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນ ເພາະວ່າຂີ່ລົດມາກໍປະມານອັນ 100 ກິໂລນັ້ນແຫຼະ ປະມານ 100 ກິໂລແມັດ. ຮອດອັນນີ້ ນີ້ແມ່ນບ້ານຫ້ວຍມ້າ ບ້ານຫ້ວຍມ້າ ບ້ານຫ້ວຍມ້າຜາຖີ ຍັງຂຶ້ນກັບເມືອງຊຳເໜືອຢູ່. ເຮົາໃຊ້ເວລາຂີ່ລົດມານີ້ກໍປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງ 2-3 ຊົ່ວໂມງປະມານ. ດຽວນີ້ປະມານອັນ 11 ໂມງຫາ 12 ໂມງນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າບໍ່ມີແດດ ນ້ຳໝອກຫຼາຍໂພດ ມັນມືດຄຶ້ມຢູ່. ຮູ້ສຶກເປັນແນວໃດເສັ້ນທາງ?
ເສັ້ນທາງມັນໄກຂະໜາດ ແຕ່ວ່າອັນມັນໂຊກດີທີ່ມັນເປັນທາງຢາງຊີ້ນະ. ອັນນີ້ທາງໄປຜາຖີ
ທາງໄປຜາຖີ ຂີ່ໄປອີກພຸ້ນ. ຄັນເຮົາຈະໄປອັນທ່ຽວຜາຖີ ເຮົາຕ້ອງຂຶ້ນທາງນີ້ແຫຼະໄປ.
ແມ່ນ.
ລູກນີ້ໄປຍັງ 12 ຫຼັກ.
ໂຫ 12 ຫຼັກ
ຈັ່ງຮອດອັນຜາຖີບໍ່ແມ່?
ເອີ 12 ຫຼັກຈັ່ງຮອດທາງຂຶ້ນຜາຖີ.
ບໍ່ ອີກ 12 ຫຼັກຮອດທາງຂຶ້ນຜາຖີ.
ອີກ 12 ຫຼັກ.
ໜາວບໍ່ແມ່?
ໜາວ.
ຖ້າອັນໝອກຫັ້ນເນາະ ໂອ້ຍ ໝອກຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ. ຕໍ່ໄປແມ່ນທາງອັນດິນແດງແລ້ວເດ້. ບັດຊິໃຫ້ອິວຂັບ ດຽວຢ່າຂັບເອງຊະ.
ບໍ່ໝັ້ນໃຈຊະບໍ? ລອງເບິ່ງແມ່ ລອງເບິ່ງແມ່ ຢາກຮູ້ສຶກ.
<laughs> ເອີ ເກີດຊິຮອດເມືອງສອນທາງງາມຈຶ່ງຂັບ. ແມ່ນ.
ໂອ້ ເມືອງສອນນີ້ຄືກັນນີ້ເນາະ.
ມັນບໍ່ຮອດ ອັນນີ້ຍັງເມືອງຊຳເໜືອຢູ່. ອັນນີ້ຍັງຂຶ້ນເມືອງຊຳເໜືອໄດ້ແມ່ນເນາະ.
ອັນນີ້ຍັງເມືອງຊຳເໜືອວະນີ້.
ເອີ.
ປ້າ. ຈາກບ້ານບໍ່ເຫັນໜ້າແດນໄກ.
ບໍ່ອອກຈາກບ້ານບໍ່ເຫັນ
ເມືອງສອນໄກປານ
<laughs> ໂອ້ ເອົາ ບໍ່ອອກຈາກບ້ານບໍ່ເຫັນໜ້າແດນໄກ.
ຄັນບໍ່ໄປຫາພຽນກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເມືອງສອນໄກປານນີ້.
ຄັນບໍ່ໄປຫາພຽນກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເມືອງສອນໄກປານນີ້.
ແມ່ ອີກໄກບໍ່ແມ່?
ຍັງໄກເດ້ ຍັງ 20 ປາຍ 30 ຫຼັກ.
ອໍ ຍັງ 30 ຫຼັກຫວາ. ມີແມ່ເນາະ ແມ່ພຸດເປັນຄົນນຳທາງໃຫ້ ແລ້ວກະຜູ້ຮ່ວມເດີນທາງກະຄືອູຄຳ ແລ້ວກະເຮົາກໍຈະເດີນທາງໄປເມືອງສອນ ໄປຫານ້ອງພຽນທີ່ມີພໍ່ມີແມ່ເສຍສະຕິ ແຕ່ນາງພຽນນີ້ເປັນຄົນນັ້ນຮຽນເກັ່ງ. ເຮົາກໍເລີ່ມໄດ້ເດີນທາງມາໃກ້ຊິຮອດຕົວເມືອງເມືອງສອນແລ້ວເນາະ ຍັງອີກ 10 ກິໂລແມັດ ໜ້າຈະຮອດເມືອງສອນແລ້ວນີ້. ໄດ້ເກັບພາບບັນຍາກາດຫົນທາງມາໃຫ້ເບິ່ງ ທາງກໍເລີ່ມດີແລ້ວ ເປັນທາງຫີນແຮ່ ແລ້ວກໍພູຜາທີ່ສວຍງາມ ຂຽວຂະຈີ ແລະສິ່ງທີ່ອຸປະສັກທີ່ຕຸກຢ້ານທີ່ສຸດແມ່ນລົດເພກາງທາງເນາະ ເພາະເປັນຜູ້ຍິງສາມຄົນ ບໍ່ສາມາດແປງລົດໄດ້ ແຕ່ໃນທີ່ສຸດກໍໂຊກດີ ແບບວ່າລົດໃຜກໍບໍ່ມີຄັນໃດເປ່ເພ ເພາະວ່າກະຖືວ່າໂຊກດີຢ່າງໜຶ່ງ ເພາະວ່າອຸປະສັກມັນກະໜ້າມີຫຼາຍມີໜ້ອຍ ປົນເປກັນໄປເນາະ. ຊົ່ວຊິຮອດເມືອງສອນກໍແມ່ນ ເຮົາກໍອົດທົນໄປນຳກັນ ມານຳກັນ ບັນຍາກາດການເດີນທາງກໍແມ່ນມ່ວນຫຼາຍ. ໃນການເດີນທາງຄັ້ງນີ້ແມ່ນໃຊ້ເວລາຢູ່ເກືອບມື້ໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າອອກຈາກບ້ານຕຸກແມ່ນ 10 ໂມງເຊົ້າ ໄປຮອດເມືອງສອນແມ່ນ 3 ໂມງ.
ທຳມະຊາດແຖວໃກ້ຊິຮອດຕົວເມືອງເມືອງສອນນີ້ແມ່ນງາມ ມີຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ຫຼາຍ ພູຜາກໍສູງ ແລ້ວກໍມີຄວາມຂຽວງາມ. ຕຸກຍັງມັກເນາະ ແບບວ່າເປັນແບບທຳມະຊາດແທ້ໆ ທຳມະຊາດອີ່ຫຼີ. ແລ້ວກໍເບິ່ງແມ່ພຸດຂັບລົດ <laughs> ຂັບລົດແມ່ນສຸດຍອດເລີຍແມ່ພຸດນະ ຂັບລົດເກັ່ງ ໄດ້ທ່າຕຸກກັບອູອີກເນາະ. ຕຸກຂັບລົດເມື່ອຍແລ້ວ ຕຸກເລີຍໃຫ້ອູຂັບປ່ຽນ ຕຸກຈຶ່ງມີໂອກາດໄດ້ເກັບພາບບັນຍາກາດຂ້າງທາງ ສອງຂ້າງທາງ ໃກ້ຊິຮອດຕົວເມືອງເມືອງສອນນີ້ ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າການເດີນທາງຄັ້ງນີ້ແມ່ນມີແຕ່ຜູ້ຍິງເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍໃກ້ຊິຮອດແລ້ວນະ ອີກແປັບໜຶ່ງກໍຊິຮອດແລ້ວ. ແມ່ນຳໜ້າໄປກ່ອນເລີຍແມ່. ຜາຄ້າຍໆເຂື່ອນເມືອງວຽງໄຊ. ຮະ? ເອີ ບາຍບາຍ. ເຢ້ ຮອດແລ້ວ ເມືອງສອນ. ດຽວນີ້ເຮົາກໍຮອດ ເລີ່ມເຂົ້າມາໃນຕົວເມືອງແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າເຂົ້າມາໃນຕົວເມືອງທາງກໍອາດຈະດີໜ້ອຍ ຈະດີເນາະ ເພາະວ່າເປັນທາງຫີນແຮ່ ແລ້ວກໍມີຜາສູງ ແລ້ວຜູ້ຄົນກໍຈະຕັ້ງເຮືອນຢູ່ແຄມຟາກທາງ ແລ້ວກໍເຮົາຈະຂີ່ລົງໄປ ລົງໄປມັນຈະມີຫ້ວຍນ້ຳ ເປັນບ້ານເນາະ ເພາະວ່າເວລາເຮົາສັງເກດໄດ້ວ່າຢູ່ແຂວງຫົວພັນນີ້ເນາະ ປະຊາຊົນສ່ວນຫຼາຍຈະຕັ້ງເຮືອນຢູ່ແຄມນ້ຳ ແຄມຫ້ວຍນ້ຳເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນພູຜາ ເຮົາຈະອາໄສຢູ່ຫ້ອມພູ. ມາຮອດແລ້ວ ລຸກມາເລາະຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດເມືອງສອນ ຊອກຊື້ແນວໄປກິນເຂົ້າ ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າສວຍ.
ເອົາເລີຍ
ເອົາເລີຍໄປກິນເອັມ
ຈັ່ງມາເອົາຢູ່ ເອົາໜໍ່ ເອົາ
ປາປີ້ງບໍ?
ປາປີ້ງ ປາໜໍ່ເນາະ.
ກາຕະຫຼາດເມືອງສອນ ມັນເປັນຕະຫຼາດນ້ອຍເນາະ.
ສຳນຽງສຽງປາກກໍຈະແຕກຕ່າງຈາກອັນຢູ່ຊຳເໜືອ ເພາະເປັນພາສາທ້ອງຖິ່ນ. <laughs> ສະບາຍດີ.
ອ້າວ ສະບາຍດີ. ເພິ່ນແກ້ວໄປເກີດເພິ່ນກວ່າ ແກ້ວໄປກໍເລີຍລະ ເຮືອນຫັ້ນບໍ່? ຈານເທົ່າເຫຼືອເພິ່ນອັນໂນນ
ປານ້ຳແອດຫວາ?
ປານ້ຳແອດ ປາເຕັດ ປາເຕັດ ປາຄິງ.
ເອີ
ເບບູດບໍ່ນະ?
ບໍ່ ກິນຊີ້ນອະໄລ ຖ້າບູດ ຖ້າກໍປີ້ງ ຖ້າກໍປີ້ງສຸກ.
ເອົາເດີຕິ
ເອົາເດີກໍໄດ້.
ນີ້ ຈານອັນນີ້
ຕົວປາຄິງຫວາ ຕົວປາ
ປາເຕັດ
ປາເຕັດນະ ປາເຕັດ.
ເອີ ບູດ
ຍັງຮັບປີ ເສື້ອຜ້າຫອມຢູ່ທ້ອງ.
ເອົາເດີ ເດີ ເປີດກິນເຂົ້າສານ.
ເອົາເລີຍ.
ເອົາກະປ້າກັບເອົາເລີຍ.
ໜໍ່ເດ້ ໜໍ່ຂົມອະ.
ໜໍ່ຂົມ
ໜໍ່ຂົມຄືວ່າກາບມັນຕ່າງຈາກຢູ່ຊຳເໜືອເນາະ.
ຕ່າງ ກິນອ່ອນເດ້
ໜໍ່ຂົມເຮົາ
ກິນອ່ອນໆນະ.
ເອີ
ກິນອ່ອນ ກິນຫວານ.
ໜໍ່ຂົມເມືອງສອນລະວ່າ
ຂົມອັນຊຳເໜືອ ໜໍ່ຂົມເຜົາເນາະ.
ອັນນັ້ນເລີຍ
ເນາະ
ຂາຍໄດ້.
ເອົາແບບອັນໂຈນເນາະ ໂຈນມາ ໂຈນມາກໍແນວນີ້ແຫຼະ ມາຮອດປຶບເຂົາກໍວຸ້ຍເຂົາເລີຍ.
ເອົາສາມ ເອົາສອງຕຸກ
ໄດ້ແລ້ວ ພໍແລ້ວ. ນີ້ໄດ້ໜໍ່ຂົມ ແລ້ວກໍໄດ້ຕົວປາ ປາໝອມ ປານ້ຳແອ່ນ. ໄດ້ແລ້ວ ພໍແລ້ວ ສ່ຳນີ້. ປາແອ່ນ ໜໍ່ຂົມນີ້ມັນຈະຕ່າງກວ່າອັນໜໍ່ຢູ່ຊຳເໜືອເນາະ. ໜໍ່ຂົມໂຕນີ້ມັນຈະເປັນກາບແບບກ້ຽງໆ. ຈາກການເດີນທາງມາຮອດອັນເຮືອນພີ່ນ້ອງຕຸກແລ້ວ. ມາເດີ ກິນເຂົ້າເດີ. ໜໍ່ຂົມນີ້ຕ່າງເດ້. ໂອ້ ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ເມື່ອຍຕິ <laughs> ຈັກແຊບ.
ແຊບທຸກຢ່າງ ຫິວເຂົ້າ.
ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມຊ່ອງນ້ອງຕຸກ ແລະ ຊ່ອງນ້ອງອູຫຼອງຊານແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ.